สมเด็จบางขุนพรหม09นะครับก็จริงๆเราก็พบเจอเรื่อยๆนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าพระแบบนี้จะไม่ค่อยได้เห็นเนาะนะครับเพราะว่าเป็นพระที่เนื้อจัดมากๆนะครับเป็นพระที่นะครับฟอร์มเนี่ยนะครับอย่างกับพระบางพรมกูเก่าทีเดียวเนาะนะครับจะดูโอ้โหดูด้านข้าง นะครับดูหลังนะครับหลังนี่คือถ้าเห็นแต่หลังนะครับจะไม่บอกเลยว่า <laughs> จะไม่คิดเลยนะครับว่าเป็นนะครับบางพรม09เนาะนะครับแล้วก็มีนะครับชิ้นนะครับพวกแบบเป็นชิ้นเล็กๆนะครับสมเด็จบางพรมนะครับอยู่ในเนื้อเต็มไปหมดเลยเนาะโอ้ตรงนี้มีเนื้อเน่าเลยเนาะนะครับต้องบอกเลยว่าวันนะนะครับเขาคือสุดยอดมากๆเนาะนะครับคนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าหลวงปู่ภูพิมพ์โยนี่เนื้อจัดนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดู2องค์ ผมอยากจะบอกเลยว่าพระองค์ซ้ายนะครับ09นะครับดูแล้วนะครับเผลอๆจะจัดกว่าด้วยกันเนาะนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูด้านหน้าและหลังเลย โอ้ยไม่ได้หนีกันเลยเนาะสภาพพระเนาะ ปึ๊กมากๆเนาะนะครับเดี๋ยววางนี้ก่อนเนาะนะครับก็นะครับ เอา มีเป็นสมาคมนะเอา 30,000 บาทนะครับชอบถูกใจไงต่อรองแล้วกันเนาะนะครับบอกเลยว่านะครับโคตรพิเศษพิเศษมากๆเนาะนะครับพระแบบนี้อาจจะพบเจอเรื่อยไปนะครับแต่ว่านะครับไม่ได้เจอสภาพนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ ลักษณะของคนที่นะครับชอบพระจัดต้องชอบองค์นี้เนาะนะครับจะเห็นว่านะครับตรงเนี้ย นะครับมองเข้าไปก็เห็นเนาะนะครับว่าเป็นนะครับก้อนนะครับบางพรมนะครับก้อนขาวๆเห็นไหมนะครับเห็นไหมเป็นก้อนบางพรมนะครับที่เขามาผสมนะครับก็คือก้อนของบางพรมกูใหม่นะครับซึ่งนะครับเนี่ยนะครับเนื้อจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยคือแบบเดียวกันเนาะนะครับ